ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 8 มิถุนายน 2565 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผรุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนามหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปทาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายคงตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจ และพร้อมที่จะเจริญภาวนาใหม่กันต่อไปด้วยการศึกษาพระสัทธรรมซึ่งเป็นปรโตโฆสะแล้วน้อมไปโยนิโสมนสิการเพื่อเพิ่มพูนสัมมาทิฏฐิรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทากันต่อค่ะขณะนี้ร่วมกันศึกษาในอรรถกถาสัพพาสวะสังวรสูตรในเรื่องของการพรรณนาอาสวะที่พึงละได้เพราะการเห็นอยู่ค่ะซึ่งได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของมิจฉาทิฏฐิประเภทต่างๆก็จะกล่าวต่อในหัวข้อลำดับต่อไปนะคะจากในอรรถกถานี้พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงแสดงทิฏฐาสวะซึ่งมี6ประเภทดังพรรณนามาชนี้แล้วเพราะเหตุที่ศีลปตปรมาสพระองค์ทรงแสดงไว้ด้วยสามารถกามาสวะเป็นต้นนั้นนั่นแหละความจริงสมณพราหมณ์ทั้งหลายภายนอกจากพระพุทธศาสนานี้ถูกอวิชชาครอบงำย่อมพากันยึดถือศีลและพรต เพื่อความสุขในกามและเพื่อความสุขในภพและความบริสุทธิ์ในภพฉะนั้นครั้นไม่ทรงแสดงศีลปตปรมาสนั้นซ้ำอีกหรือไม่ทรงแสดงศีลปตปรมาสนั้นเลยเพราะศีลปตปรมาสนั้นพระองค์ทรงถือเอาด้วยศัพท์ว่าทิฏฐิแล้วบัดนี้เพื่อจะทรงแสดงบุคคลผู้ละอาสวะอันจะพึงละด้วยทัศนะนั้นแล้วแสดงวิธีการละอาสวะเหล่านั้นหรือเพื่อทรงแสดงการบังเกิดขึ้นแห่งอาสวะเหล่านั้นของปุถุชนผู้ไม่ได้ใส่ใจโดยแยบคายแล้วจึงทรงแสดงวิธีการละของบุคคลผู้ตรงกันข้ามกับปุถุชนนั้นในบัดนี้จึงตรัสคำว่าสุตวาจะโขภิกขเวดังนี้เป็นต้น เนื้อความของคำนั้นบัณฑิตพึงทราบจากคำตรงกันข้ามโดยนัยยะแห่งคำที่ทรงแสดงไว้แล้วตั้งแต่ต้นจนถึงพระพุทธดำรัสว่าโสอิดังทุกขังในวงเล็บย่อมมนสิการโดยแยบคายว่านี้ทุกข์ส่วนเป็นอริยสาวกผู้ได้สดับเป็นผู้ฉลาดในอริยธรรมและถูกแนะนำด้วยดีถึงทราบโดยนัยยะตรงกันข้ามกับปุถุชนผู้ไม่รู้และไม่ได้ถูกแนะนำในอริยธรรมโดยอาการทั้งปวงอีกอย่างหนึ่งแล บุคคลนี้พึงทราบว่าเป็นอริยสาวก เพราะความหมายว่าปฏิบัติได้เหมาะสมตั้งแต่เริ่มเจริญวิปัสสนาจนบรรลุถึงยอดกระทั่งถึงโคตรภูญาณซึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าเริ่มการแสดงมาที่วิปัสสนาเลย นั้นหมายถึงว่าศีลวิสุทธินั้นเป็นไปแล้วบริบูรณ์แล้วนะคะเราก็ฟังต่อค่ะก็ในข้อว่าโสยดังทุกขันติโยนิโสมนสิกโรติในวงเล็บอริยสาวกนั้นย่อมมนสิการโดยแยบคายว่านี้ทุกข์เป็นต้นนี้มีการขยายความดังต่อไปนี้อริยสาวกผู้เจริญกรรมฐานในสัจจะสี่นั้นในขั้นแรกทีเดียวต้องเรียนกรรมฐานประกอบด้วยสัจจะสี่ในสำนักของอาจารย์อย่างนี้ว่าขันธ์ที่เป็นไปในภูมิสามเป็นทุกข์ ตรงนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่าบุคคลผู้จะเจริญวิปัสสนานั้นต้องศึกษาเล่าเรียนในสิ่งที่เป็นไปในภูมิสามของทุกขอริยสัจนะคะเพราะฉะนั้นหากไม่ศึกษาแล้วเราจะไม่มีวันรู้ได้เลยว่าอะไรคือทุกขอริยสัจ แล้วจะถ่ายถอนความเห็นผิดได้อย่างไรจริงไหมคะเมื่อไม่รู้ว่าสิ่งที่เป็นก้อนเป็นแท่งรวมทั้งนามธรรมทั้งหลายที่มองไม่เห็นนั้นเป็นทุกขอริยสัจที่มีตัณหาเข้าไปยึดครองรวมทั้งอวิชชาทั้งหลายปกปิดไม่ให้รู้ความจริงมิจฉาทิฏฐิก็เข้าไปยึดว่าเป็นเราของเราอัตตาตัวตนของเราค่ะ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสเอาไว้แจ่มแจ้งแล้วนะคะว่าต้องศึกษาในเรื่องของขันธ์ทั้งหลายในชั้นแรกทีเดียวต้องเรียนกรรมฐานประกอบด้วยสัจจะสี่ในสำนักของอาจารย์อย่างนี้ว่าขันธ์ที่เป็นไปในภูมิสามเป็นทุกข์มีโทษเกิดจากตัณหาเป็นทุกข์ตัณหาเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ความไม่เป็นไปแห่งทุกข์และทุกขสมุทัยทั้งสองเป็นนิโรธาทางให้ถึงความดับทุกข์เป็นมรรคดังนี้แล้วต่อมาเธอก้าวขึ้นสู่ทางแห่งวิปัสสนาใส่ใจถึงขันธ์อันเป็นไปในภูมิสามเหล่านั้นโดยแยบคายว่านี้ทุกข์ชื่อว่าย่อมรำพึงและพิจารณาเห็นแจ้งโดยอุบายคือโดยถูกทางก็ในที่นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสวิปัสสนา โดยยกมนสิการเป็นหัวข้ออย่างเดียว จนถึงโสดาปัตติมรรค พระโยคาวจรย่อมใส่ใจโดยแยบคายว่าก็ตัณหาเป็นสมุฏฐาน คือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั้นแหละ ชื่อว่าสมุทัย ก็เพราะเหตุนี้ด้วย ทั้งสมุทัยนี้ด้วย ครั้นมาถึงฐานะนี้แล้ว ย่อมดับไป คือไม่เป็นไป ฉะนั้น พระโยคาวจรย่อมใส่ใจโดยแยบคายว่า ทุกขนิโรธนี้ คือนิพพาน พระโยคาวจรย่อมใส่ใจโดยแยบคายถึงมรรคมีองค์แปด อันนำมาซึ่งนิโรธ คือย่อมพิจารณาและย่อมเห็นแจ้งโดยอุบาย คือโดยถูกทางว่านี้คือปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์ ฟังตรงนี้ถ้าเข้าใจชัดเจนทันทีว่านี้ทุกข์คืออะไรแล้ว และทำกิจในทุกขอริยสัจได้บริบูรณ์นั้นก็จะเป็นเหตุแห่งการละสมุทยะอริยสัจคือการสืบต่อแห่งวัฏฏะนั้นก็คือย่อมปรากฏชัดด้วยนิโรธสัจซึ่งเป็นที่มาของการดับทุกข์และทุกขสมุทัยและการจะเกิดซึ่งนิโรธสัจได้นั้นก็ด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนะคะซึ่งเมื่อเราฟังตรงนี้หากเข้าใจในกิจของธรรมะทั้งสี่หมวดชัดเจน และทำกิจได้ถูกต้องนั้นหมายถึงว่าความเป็นพระโสดาบันได้เกิดขึ้น แต่ถ้าเรายังไม่มีความชัดเจนในข้อปฏิปทาที่เข้าไปรู้แม้ในเรื่องของทุกข์โดยปริญญาสามว่าเป็นอย่างไรแล้วเราก็มาร่วมกันศึกษาต่อได้นะคะเพราะการที่จะก้าวไปถึงวาระอย่างนั้นในทันทีทันใดนั้นอาจเกิดขึ้นได้กับบุคคลผู้บำเพ็ญบารมีและมีการสั่งสมปัญญามาอย่างยอดเยี่ยมแล้วนะคะท่านจึงพ้นจากอบายสี่ได้เด็ดขาดนั้นก็คือเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันค่ะ ในข้อนั้นมีอุบายกำหนดดังนี้ชื่อว่าความยึดมั่นย่อมมีในวัฏฏะหามีในวิวัฏฏะไม่ความยึดผิดเห็นผิดด้วยตัณหาด้วยทิฏฐิเหล่านี้มีอยู่ในกลุ่มของวัฏฏะทุกข์เท่านั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ในพระนิพพานและอริยมรรคค่ะ ซึ่งท่านกล่าวโดยนัยยะของคำว่าวิวัตตะนั่นเอง ฉะนั้นพระโยคาวจรกำหนดภูตรูปสี่ในสันตติของภูตรูปสี่โดยในเป็นต้นว่าปฐวีธาตุอาโปธาตุนี้มีอยู่ในกายนี้และกำหนดอุปาทายรูปตามแนวแห่งภูตรูปนั้นแล้วกำหนดว่านี้เป็นรูปขันธ์เป็นต้น เมื่อกำหนดรูปขันธ์นั้นก็ย่อมกำหนดธรรมะคือจิตและเจตสิกอันมีรูปขันธ์นั้นเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่าธรรมะสี่ประการนี้เป็นอรูปขันธ์ต่อแต่นั้นจึงกำหนดว่าเบญจขันธ์เหล่านี้เป็นทุกข์ ก็เบญจขันธ์เหล่านั้นโดยสังเขปมีสองส่วนเท่านั้นคือนามและรูป นามรูปนี้มีเหตุมีปัจจัยจึงเกิดขึ้นพระโยคาวจรกำหนดเห็นเหตุและปัจจัยของนามรูปนั้นอันได้แก่อวิชชาภพตัณหา กรรม และอาหารเป็นต้นว่านี้เป็นเหตุ นี้เป็นปัจจัยต่อแต่นั้นพระโยคาวจรกำหนดกิจและลักษณะตามความเป็นจริงของปัจจัยและของธรรมะซึ่งอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นเหล่านั้นแล้วยกขึ้นสู่อนิจจลักษณะว่าธรรมะเหล่านั้นไม่มีแล้วเกิดมีขึ้นยกขึ้นสู่ทุกขลักษณะว่าธรรมะเหล่านั้นเป็นทุกข์เพราะถูกความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปบีบคั้น ยกขึ้นสู่อนัตตลักษณะว่าธรรมะเหล่านี้ชื่อว่าเป็นอนัตตาเพราะไม่เป็นไปในอำนาจ พระโยคาวจรครั้นยกธรรมะเหล่านั้นขึ้นสู่ไตรลักษณ์อย่างนี้แล้ว ให้วิปัสสนาเป็นไปโดยลำดับย่อมบรรลุโสดาปัตติมรรคได้ ในขณะนั้นเธอย่อมแทงตลอดสัจจะทั้งสี่ด้วยการแทงตลอดด้วยญาณดวงเดียวเท่านั้นย่อมตรัสรู้ด้วยอาการตรัสรู้ด้วยญาณดวงเดียวย่อมแทงตลอดทุกข์ด้วยการแทงตลอดโดยการกำหนดรู้ย่อมแทงตลอดสมุทัยด้วยการแทงตลอดโดยการละย่อมแทงตลอดนิโรธด้วยการแทงตลอดโดยการทำให้แจ้งย่อมแทงตลอดมรรคด้วยการแทงตลอดโดยการทำให้เจริญ อันหนึ่ง เธอย่อมตรัสรู้ทุกข์ด้วยการตรัสรู้โดยการกำหนดรู้ เธอย่อมตรัสรู้สมุทัยด้วยการตรัสรู้โดยการละ เธอย่อมตรัสรู้นิโรธด้วยการตรัสรู้โดยการทำให้แจ้ง เธอย่อมตรัสรู้มรรคด้วยการตรัสรู้โดยการทำให้เจริญ หาใช่ตรัสรู้สัจจะอีกข้อหนึ่งด้วยญาณอีกข้อหนึ่งไม่ ความจริง พระโยคาวจรนี้ย่อมแทงตลอดและย่อมตรัสรู้นิโรธสัจจะโดยความเป็นอารมณ์ และสัจจะที่เหลือโดยความเป็นกิจด้วยญาณดวงเดียวนั้นเอง ก็ในสมัยนั้น เธอย่อมไม่มีความคิดอย่างนี้ว่า เราย่อมกำหนดรู้ทุกข์ดังนี้ หรือเราย่อมละสมุทัย หรือเราย่อมทำนิโรธให้แจ้ง หรือว่าเราย่อมยังมรรคให้เจริญ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ